ก็ดู มืดๆเนี่ย จริงๆเนี่ยถ้าหน้าบ้านไม่มีสายไฟระโยงระยางนะ งามนะนี่ เผอิญมีสายไฟมาระโยงระยาง ก็เลย หมดวิวทิวทัศน์ไปเลย เอ้า ดาวเพกคุณลำพึงหายไปไหนแล้วอะ พอมีแสงไฟตรงนี้เราก็มองไม่เห็นดาวละ ต้องไปหลังบ้านจริงๆด้วย ต้องไปอยู่หลังบ้านคุณครูถึงจะมองเห็นดาวชัดเจน เดี๋ยวปีใหม่จะชวนลูกๆกางเต็นท์หลังบ้านนอน <laughs> เฉลิมฉลอง ฉลองในบ้านตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน กางเต็นท์ก็กางเต็นท์แถวบ้านนี่แหละ นอนดูดาวไปกลางคืนน่ะ ช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่เด็กๆเขาชอบนะ แบบ เขาชอบให้แบบพาเขากางเต็นท์นอนอะไรเงี้ย ไปซื้อเต็นท์มาแล้วก็พากันกางเต็นท์นอน มันดูตื่นเต้นดีเด็กๆอ่ะ อะไรชอปเปอร์ เป็นอะไรลูก อ้าวเป็นอะไรอ่ะ บางทีนึกว่าหมากัดกันที่ไหนได้ มันคัน ไหนมาดูดิ มาดูดิ ให้แม่ดูให้มา มันคันตรงไหนดูดิ มันคันซะจนแบบ เกาตัวเองไม่ถึงอะร้องงิกๆอะ ไหนดูดิลูก มาดูแม่ดูให้ มาดู หันมา มาใกล้ๆมา โอ้ย เอามา มาดู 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 มันเป็นอะไรมันถึงได้คันนะคันหนาตรงเนี้ย น้องซีเคดูดิ ไอโฟนพี่ตาย ตาย โอ้ ไหนเบิ้ง โอ้ ก็ งอตัวอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวแม่จะเห็นเหรอ เบิ้ง ต้องดูตอนเช้าเดี๋ยวไหนมันคันอะไร ไปไปไป ไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำกล้องแม่ตกเลย ทำโทรศัพท์ตกตุ๊บเลย ว้าย หลาย 2-3 รอบแล้วตกแบบเนี้ย ตกใส่ปูนด้วย ไม่ได้ตกใส่หญ้าพื้นหญ้าแป๊กเลย ก็กลัวหน้าแตกอยู่นะเนี่ย ข้างในอ่ะ ดีที่ว่าไอ้นั่นน่ะ กันกระแทกไว้อยู่ ไปหลังบ้านไปเดี๋ยวแม่จะเก็บรถแล้วปะไปเร็วๆเร็วๆปะ ไปลูกปะไปหลังบ้านเลยเดี๋ยวจะเก็บรถละ ไปหลังบ้านกัน พี่เบอร์ไปด้วย ไปหลังบ้านเลย อืม